อย่าน่ารักเกินไปได้ไหม รู้ไหมห้ามใจไม่ไหว ตอนได้ยิ้มทำใจละลายให้เราเต็มร้อยคงไม่พอใช่ไหม เอาไปเลยร้อยคะแนนให้ความน่ารัก เธอมันใช่ทำลงไหลถ้าไม่ได้พัก You so cute คนนี้จ้องทำเครื่องหมายมาให้ไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหัวใจฉัน เรียบร้อยพูดน้อยดูน่ารักเชียว เธอไม่ต้องคิดไม่ต้องสงสัยนี่ so โคตรเรียวไอ้ก้อนนะคะในเธอรถแล่นในไม้ดีก็ you so cute ไม่ว่าชุดไหนเธอก็เข้าเตรียม เธอไม่ต้องกลัวไม่อันตรายทั้งตัวแบบชิลชิลไม่ได้เธอนั้นมาลองอยากแต่มีให้ชิมติมไม่ได้ตั้งใจให้มันหยาบคายแต่มันเป็น feeling แต่ตอนเวลาที่เธอมองตาทำฉันคิดถึง อย่าน่ารักเกินไปได้ไหม รู้บ้างไหมห้ามใจไม่ไหว ตอนนี้ยิ้มทำใจละลาย ให้ร้อยเต็มร้อยคงไม่พอใช่ไหม เอาไปเลยร้อยคะแนนให้ความน่ารัก เธอมันใช่ทำลงไหลถ้าไม่ได้พัก You so cute คนนี้จ้องทำเครื่องหมายมาให้ไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหัวใจฉัน
ไม่รู้ว่าน้องรักคนนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ที่รู้ผมไม่จะช่วยคุณไปเลยหมดทั้งใจหลายหลายคนบอกผมเป็นเพลย์บอยชอบพาผู้หญิงไป enjoy แต่ผมว่าไม่ใช่เลยเรื่องที่พูดยังไม่เคยก็เธอน่ารักเกินไปไหม So cute แบบนี้ใครทนไหว ก็อยู่ so damn น่ารักเกินว่าอีกกี่ทีไม่ใช่เลยที่ผมอยากจะรู้คือคุณน่ารักไปหรือเปล่าไม่อยากให้ใครเขารู้เพราะผมของคุณจะเป็นข่าว Baby girl ทำเธอนั้นยิ้มมายังไม่ทันได้กับพริบตาถ้าคุณไม่เจ้าหญิงนิทราจะจูบคุณเหมือนในนิทาน
เอาไปเลยร้อยคะแนนให้ความน่ารัก เธอมันใช่ทำลงไหลถ้าไม่ได้พัก You so cute คนนี้จ้องทำเครื่องหมายมาให้ไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหัวใจฉัน อย่าน่ารักเกินไปได้ไหม รู้บ้างไหมห้ามใจไม่ไหว ตอนให้ยิ้มทำใจละลาย ให้ร้อยเต็มร้อยคงไม่พอใช่ไหม เอาไปเลยร้อยคะแนนให้ความน่ารัก เธอมันใช่ทำลงไหลถ้าไม่ได้พัก You so cute คนนี้จ้องเธอคงไม่มาให้ไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้เหี้ยลูกซองโอ้ติดหัวไประยะจุดติดหัวไปสองติดหัวไปแล้วรอบหนึ่งรอบที่สองระยะจุบมันไม่มันไม่แตกเว้ย
ติดบักเฉย
โอ้โหท้อเลย
ไอ้บีมติดบักเฉย
ที่ตรงอยู่ตรงตรงโรงงานลงลงสียิงติดหัวไอ้บีมไปแล้วนะสองเออนัดแรกก็โดนหัวนะ ระยะจูบก็โดนหัวไม่แตกว่ะ เดี๋ยวไปหนึ่ง